นะครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับผมเช่นเคยนะครับนะสักเหล็กฮะวันนี้ก็เป็น อี พี ต่อจากเอ่อ อี พี ที่แล้วแล้วกันนะครับ ยังเป็น อี พี พิจิตรนะฮะ เพราะว่าพระผมได้มา เยอะนะครับ ผมก็เลย เอ่อไลฟ์ทีเดียวไม่หมดนะครับ วันนี้ก็เลยเอามาให้พี่ๆดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นะฮะแต่พระไม่ซ้ำกันนะ วันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับณสักเหล็กนะฮะ ทั้งการรับเช่าพระการซื้อการขายนะครับ ผมผมมีบริการทุกอย่างนะครับ นะฮะมีบริการทุกอย่างนะฮะ ใครอยากขายพระให้ผมหรือว่าอยากใช้บริการกับผมเนี่ยติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก สอง แปด เจ็ด นะฮะ ก็มีตัวเลขมีราคาให้กัน นะครับ ถามมายินดีตอบนะฮะด้วยความจริงใจนะครับ นะฮะ แล้วก็ สำหรับวันนี้เนี่ย เดี๋ยว เริ่มกันด้วยที่อะไรดีนะฮะนี่มาย่อยๆกันก่อน นะฮะย่อยๆกันก่อน นี่อันนี้เป็นหลวงพ่ออินวัดสระสี่มุมนะครับเป็นสมเด็จรุ่นแรกนะครับเป็นสมเด็จเอ่อพิมพ์คะแนนรุ่นแรกนะฮะ นี่ นี่สมเด็จพิมพ์คะแนน อันนี้ปีหนึ่งห้านะครับ หลวงพ่ออินเนี่ย เป็นพระทางเขมรนะฮะซึ่งหลวงพ่อเต๋ให้ความเคารพนับถือท่านมากนะฮะเป็นหนึ่งในอาจารย์หลวงพ่อเต๋เลยนะพ่อเต๋คงทองนะครับในวัดสระสี่มุมเป็นพระเขมรหลวงพ่อเต๋เนี่ยถึงเวลาเจอหลวงพ่ออินถึงก็ก้มกราบเท้าท่านเลยนะฮะหลวงพ่ออินวัดสระสี่มุมนครปฐมเนี่ย นี่เก่งไม่เก่งขนาดไหนหลวงพ่อเต๋ให้ความเคารพนับถือท่านมากนะครับผม มาอันนี้พิมพ์คะแนนเล็กนะครับมีคะแนนเล็กคะแนนใหญ่ แต่ถ้าเท่าที่ทราบมานะฮะคะแนนเล็กเนี่ย จะขายดีสุดนะฮะ นะฮะอันนี้ก็เป็นสมเด็จ ในหลวงของเรานะครับเป็นในหลวง นะฮะ นะฮะเป็นอนุสรณ์มหาราชครบสามรอบนะครับปีศูนย์หกนะฮะนี่ปีศูนย์หก อันนี้เนื้ออัปปาก้าอันนี้แท้นะครับแต่ว่าไม่สวยเนี่ยของเก๊มีนะครับอันนี้พลิกมาเนี่ยฮะตรงชายเนี่ยจะมีภาษาอังกฤษนะฮะชายชายเนี่ยเขาเรียกว่าชายนะฮะ นี่พลิกมาจะมีภาษาอังกฤษ นะฮะนี่นี่จะมีตัวหนังสือเห็นไหมฮะ นี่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  นะฮะนะฮะอันนี้แท้นะครับ แท้นะ มาฮะเอาไม่แพง นะครับ หลักร้อยเองพระหลักร้อยน่าเก็บมากนะครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญชินราชอันนี้ปีโหดูดิสองสี่กว่านะครับเนี่ยก่อนก่อนปีสองพันห้าร้อยนะ นะฮะน่าเก็บเนี่ยผมเอาไปให้ไปศึกษานะครับให้ไปศึกษาดูหลวงปู่สุขดูหลวงพ่อไปดูหลวงพ่ออะไรเงี้ยที่ราคาแพงๆผมเอาหลักร้อยอ่ะ ให้ไปศึกษาต่อยอดนะฮะห่วงเชื่อมเนี่ยเชื่อมเดิมๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะห่วงเชื่อมเงินเดิมๆเลยฮะนี่เห็นไหมฮะ นี่ นะฮะ ให้ไปศึกษาต่อยอดกันนะครับเอาไว้ดูพระหลักแสนหลักล้านได้เลยนะครับเนื้อเนี่ยเป็นมะขามเปียกเลยนะครับแล้วก็ดูวิธีการปั๊มนะฮะ ปั๊มของสมัยโบราณเนี่ยฮะขอบข้างจะขึ้นมาแบบนี้นะครับแล้วก็ ถ้าขึ้นมาเยอะๆเขาจะใช้ลู่ตะไบนะฮะเก็บรายละเอียดนะฮะ นี่เก็บรายละเอียดนะฮะ นะฮะ นี่ออกวัดใหญ่นะครับราคาไม่แพงผมเอาหลักร้อยแล้วกันนะฮะเอาไปศึกษากันนะฮะอันนี้ก็ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนหอเตี้ยนะครับปีสองสี่เก้าเก้านะครับเท่าแก่หอเตี้ยจัดสร้างถวายนะฮะ แต่ราคาไม่แพงราคาไม่แพงนะครับอยู่พันกว่าบาทหลักร้อยก็มีในในในองค์ที่ไม่สวยนะครับ สาเหตุที่ราคาพระไม่แพงก็คือพระรุ่นนี้สร้างเยอะเยอะมากๆนะครับแต่ว่าเป็นพระที่ปลุกเสกหลายวาระหลายพิธีมากๆนะฮะเนื้อเนี่ยจะมีลักษณะเป็นเขียวเหลืองอมเขียวอย่างนี้นะครับขี้เบ้าเนี่ยจะต้องมีติด นะฮะตามซอกทุกองค์นะครับเนี่ยอย่างองค์เนี้ยฮะเห็นไหมฮะ นะฮะ นี่เนื้อนี้แท้นะครับเก๊ก็มีนะพระหลักพระหลักร้อยหลักพันกว่าบาทยังมีเก๊เลยนะฮะ สำหรับพระผมเนี่ยผมประกันให้องค์เนี้ยถือว่าสวยมากแล้วนะครับ นะฮะ เพราะพระจำนวนการสร้างเยอะแล้วก็หล่อด้วยวิธีการที่แบบเออชาวบ้านหล่อกัน นะครับไม่ได้เอ่อ จ้างโรงงานมาหล่อแพงๆ พระก็เลยไม่สวยนะฮะค่านิยมก็เลยน้อยนะฮะ อันนี้ก็เป็นพระน่าจะเป็นพระสุโขทัยนะครับนะฮะ ผมจำไม่ได้แล้วแต่เป็นพระกุแน่นอนนะครับนะฮะ อันนี้ไม่ได้ตัดปีกนะครับแต่พระไม่ได้บินหักเลยนะแต่แค่ไม่ได้ตัดปีกนะครับ เนี่ยฮะ วัดอะไรเนี่ยเขาเขียนวัดไว้ด้วยนะฮะนี่นี่ นี่มาฮะเห็นไหมฮะ นี่พระบ้านๆเลยนะครับพระบ้านๆเลยนะผมประกันให้แล้วกันผมผมหลุมลืมชื่อวัดไปแล้ว ทับพึ่งนะ ชินราชวัดไหนนะฮะเป็นพิมพ์ชินราชนะครับผมประกันให้นะฮะอยู่สุโขทัย นี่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 อันนี้ก็หูบ้านๆเลยผมเสียดายมากเมื่อก่อนผมขายไปแพงมากนะครับผมจะบอกให้ ผมขายไปแพงมากแต่องค์เนี้ยดูสิโหคู่เนี้ย ไม่สวยมามาดูพิมพ์ใหญ่กันก่อน ดูฮะพิมพ์ใหญ่หน้าตาอย่างชัดเลยขุนแผนพรายกุมารหลวงปู่เต๋เนี่ยยุคต้นด้วยฮะนะฮะถ้าส่องไปท่านส่องด้วยตาท่านเองนะฮะจะเห็นเลยครับเป็นมวลสาร ที่ มีใน ส่วนผสมขององค์นี้คือ นะฮะเป็นกระดูก ดินเจ็ดป่าช้าอะไรพวกนี้ฮะนะฮะนี่ เนี่ยฮะ พุทธคุณครอบจักรวาลนะครับสวยๆแพงมากนะครับสวยๆแพงมากองค์นี้ก็ผมขายตามสภาพนะครับผมเอาไม่แพงเนี่ยฮะเนี่ยฮะ แต่พระไม่หักนะเนี่ยฮะ นะฮะซ่อมมานะฮะติดกาวไว้นะครับชิ้นส่วนชิ้นชิ้นชิ้นส่วนขออภัยด้วยฮะครบ มีแต่ด้านหลังนะฮะด้านหลังเอาออกไป ใช้ได้นะครับพระอย่างนี้ใช้ได้นะฮะ นี่ผมได้มาบ้านๆเลยนะครับนี่เห็นไหมฮะพระดูง่ายครับผสมดินเจ็ดป่าช้านะครับ นะฮะ นะฮะขุนแผนพายกุมารพิมพ์ใหญ่อันนี้พิมพ์ใหญ่หลวงพ่อเต๋นะครับหายากนะครับหายากองค์นี้ก็นี่ฮะนี่ก็เป็นยุคต้นหน่อย นะฮะเป็นพิมพ์กลางดูฮะดูเนื้อเห็นไหมครับเนี่ยฮะดูง่ายไม่ต้องอะไรมากมายเลยครับเป็นพระแท้ดูง่ายมาตรฐานสากลนะครับ นี่ นี่ฮะ นี่นี่ นี่นี่นะครับ นี่ นี่ก่อนลงมีพี่ชายท่านหนึ่งนะฮะสายตรงนะครับทางนครปฐมนี่แหละมาขอแบ่งผม แต่ก็มันก็เขาก็ซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับเนี่ยฮะดูมวลสารนะฮะผมก็ดูผี นะครับ ผมก็เลยขอเขาไว้ว่าอยากเอามาแบ่งพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ ใน YouTube มากกว่านะครับขอขอไว้ไม่ได้แบ่งไปนะครับ นะฮะเพราะว่าพอผมหายไปสัก สองสาม วันจะมีพี่ๆ เอฟ ซี ประมาณ เจ็ดแปด คนบางทีก็สิบกว่าคนเลยจะโทรตามนะครับว่า วันนี้ไม่ได้ของเหรอไม่ลง อี พี เลยอย่างเงี้ยคอยติดตามเนี่ยฮะทำให้ผมมีกำลังใจหาพระบางองค์นะครับผมซื้อมาแพงมาก เอฟ ซี ต่อผมก็ให้นะ คือมีใจให้กันเรามีใจให้กันนะครับนับถือกันเคารพกันไว้ทักทายกันไว้กินกาแฟกันเผื่อผมผ่านไปไหนมาไหนใกล้บ้านท่านเผื่อผมลง อี พี ใกล้ๆบ้านท่านทักผมมาได้เลยฮะ มีอะไรแล้วให้รับใช้ผมยินดีเลย นะฮะเช็คพระให้ผมก็ยินดีนะครับ นะฮะไว้กินข้าวกันเนาะ <laughs> อันนี้นี่อัน อี พี ก่อนๆเนี่ยผมได้มาเล่มหนึ่งแล้วก็วันนี้ผมก็ได้มาอีกเล่มหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นเล่มใหม่นะอันนั้นผมขายไปแล้วอันนี้เป็น ตะปูหลังคาโบสถ์วัดท่าหลวงนะครับเนี่ยฮะแล้วก็ นะฮะเอามาทุบเป็นมีดนะครับ แล้วก็ฝักเงินด้ามเงินนะครับหลวงพ่อเพชรวัดท่าหลวงนะเขาเรียกกันว่าตะปูหลังคาโบสถ์นะครับเล่นกันหลัก สองพัน กว่าบาทถึง สามพัน นะครับสวยๆผมซื้อนะครับมา นี่นี่ฮะ นี่ เนี่ยสำหรับคนผีเข้าเนี่ย นะฮะเอามีดไปคล้องคอมีดไปโดนเนี่ยผีออกมาแล้วนะครับเนี่ยประวัติชัดเจน นะฮะงูเงอเนี่ยเวลางูเห่านะฮะเหมือนเหมือนโดนปอกกล้วยเลยโยนก็เข้าไปที่งูเนี่ยไม่ดุกดิกเลยนะฮะ นิ่งเลยนะฮะ นี่หลวงพ่อเพชรไม่ธรรมดานะครับขนาดตะปูแค่ตะปูหลังคาโบสถ์นะ ยังมีโอ้โหพุทธคุณขนาดนี้นะอันนี้เป็นแหวนนะครับแหวนแหวนงาช้างนะครับพูดได้หรือเปล่าไม่รู้เอางอแล้วกันงอ นี่นะฮะผมใส่ได้นิ้วนิ้วกลางผมก็ใส่น่าจะใส่คับๆหน่อย นี่ขนาดประมาณ หนึ่งจุดแปด เซนนะครับรอบรอบในนะ หนึ่งจุดแปด เซน นะครับเป็นงอกึ่งผมก็ไม่รู้ว่าออกยังไงเป็นพระหรือเปล่าหรือว่าเป็นของยังไงนะฮะ นะฮะเอาไว้ ใส่เท่ๆแล้วกันนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เป็นงอนะฮะ นี่มา อันนี้เป็น เป็นปีหนึ่งสองนะฮะเหรียญวัดไร่ขิงนะครับปีปีหนึ่งสอง นะครับหนึ่งสองหรือหนึ่งศูนย์ เนี่ยฮะเนี่ยฮะอันนี้แท้นะครับนี่บอกแท้เก๊มีนะครับเก๊มีนะเนี่ยฮะเนี่ยฮะดูจากรอยขอบข้างเนี่ยฮะข้างอย่างนี้แท้เลยนะฮะเนี่ยฮะ เส้นขึ้นแบบนี้แท้เลยนะครับ นี่เนี่ยฮะเนี่ยฮะ รอยตัดในตัดฉีกนะครับตัดฉีกหน่อยนึงเนี่ยฮะอันนี้แท้ๆเลยนะครับอันนี้ผิวหิ้งๆนะครับหน้าตาคมชัดเป็นเหรียญเล็กปีหนึ่งสอง นะครับรับประกันแท้มาตรฐานสากลมีในรายการประกวด งานสัมพันธ์ที่ผ่านมาก็มีในรายการนะครับผมนี่ แล้วก็ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อทองนะครับนี่วัดถ้ำทอง นะฮะ นี่วัดถ้ำทองนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองใครเอ่อเป็นลูกศิษย์ลูกหาหลวงพ่อทองนะครับ นี่สอบถามกันเข้ามาได้หน้ากลมๆเลยจมูกกลมๆเลยนะครับนี่มามา ประกันพระแท้สากลให้นะครับนี่นี่ มา นี่ นะฮะชุบนิกเกิลนะครับพอปลอนะฮะหลักร้อยพระพวกนี้หลักร้อยนะครับไม่แพงไม่แพง ตัว นี่แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อชินยี่สิบห้าศตวรรษนะฮะ นี่ เลี่ยมเดิมๆเลยเลี่ยมนี้ก็น่าจะมีประมาณเอ่อ สามสิบถึงห้าสิบปีสามสิบสี่สิบปีไงครับประมาณนั้นเลยฮะ แหมมีเข็มหรือเปล่าเราก็ส่องไม่เห็นนะครับมันเลี่ยมเก่าอะนะฮะนี่นี่สภาพน่ารัก ไม่มีหางหงนะครับ ไม่มีหางหงน่าจะเป็นพระศกจุดหรือเปล่าฮะนี่ฮะ นะฮะจมูก กลมๆเลยจมูกกลมๆเลยนะฮะนี่พระแท้ดูง่ายมาตรฐานเลยนะครับ นี่มาเอาไปใช้กัน ยี่สิบห้าศตวรรษเนี่ยลง อี พี ไหน อี พี นั้นเลยฮะลืมคนถามเยอะกว่าเขาเลย <laughs> มาอันนี้ผมไม่รู้ที่นะครับเป็นเป็นเป็นเบี้ยแก้นะครับ อี พี ที่แล้วเนี่ยก็ มีอันนึง น่าจะแบ่งลูกค้าไปแล้วนะฮะนี่เป็นเนื้อเงินเลยนะครับเป็นเงินเก่านะครับอันนี้เก่านะครับ นี่น่าจะประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปีได้แน่นอนนะครับเบี้ยลูกนี้หนักหน่วงมือนะครับประหลอดเต็มๆแน่นๆแล้วก็ไม่ขอกแขกนะครับหน่วงมือนะฮะอันนี้แท้แน่นอนนะครับแต่ผมไม่รู้ที่นะครับใครรู้ที่กินตับผมไปเลยนะครับ อย่างนี้ไม่ถูกหรอกครับแต่ผมจะแกล้งขายให้ถูกๆผมได้บ้านมาอ่าเอาเป็นว่ารู้กันนะครับผม อ่า เหรียญนี้ก็เป็นเหรียญรอหกนะครับนี่เป็นเหรียญรอหก นะฮะ นะฮะปีห้าแปด นี่ฮะเป็นเหรียญเงินนะฮะหล่อห้ากับรอหกนะครับใครเก็บเหรียญพวกนี้ นะครับมามาติดต่อได้เลยนะครับ นี่นะฮะช้างช้างเหมือนกันนะครับ ปีสองสี่ห้าหกนะครับ นี่ นี่ฮะ เก่า นะฮะเป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินแท้นะ ประกันเงินแท้ให้นะครับในฟันเฟืองนี่ฮะฟันเฟืองจะต้องเหมือนกันนะฮะเนี่ยนะฮะฟันเฟืองรอหกเนี่ยจะต้องมีเส้นเห็นไหมครับนะฮะนี่เห็นไหมฮะเห็นไหมฮะนี่มา ดูง่ายนะครับผม อ่าส่วนองค์นี้เป็นเหรียญอ่า นี่ฮะกลุ่มวิหารธรรม หลวงปู่ศรีนะครับ ถ้ำเขาบุญนาคเป็นพระเกจิที่มีอายุเยอะที่สุดนะครับถึงโหร้อยยี่สิบกว่าปีนะครับอันนี้ต่อโค้ดชัดเจนที่คอเห็นไหมครับ นะฮะประกันแท้ให้นะครับ นี่นี่นะฮะผมวิหารธรรมนะฮะผิวประหลอดเลยนะครับผิวประหลอดเป็นพระผิวประหลอด สวยมากนะฮะรับประกันความสวย เหรียญนี้รับประกันความสวยให้นะครับนี่ ผิวประหลอดเขาจะมีลักษณะอย่างนี้นะฮะนี่เห็นไหมฮะ ผมรับประกันความสวยให้นะครับผมมา รับประกันแท้ให้ด้วยสวยให้ด้วยนะครับนี่นะ นี่จมูกเนี่ยนะฮะจมูกไม่โดนเลยนะครับเนี่ยจมูกไม่บี้ไม่แบนเลยนะครับกลมๆนะฮะกลมๆนะฮะอันนี้เป็นหลวงพ่อทบนะครับนะฮะหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับหลังหลวงพ่อชมนะฮะเป็นปีหนึ่งสี่เป็นพระที่เล่นหากันเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับเนี่ยฮะ นะฮะพุทธคุณดีนะครับแต่เป็นเหรียญสึกไปหน่อยเอาไปให้ลูกหลานใช้ราคาไม่แพงนะครับ ราคาไม่แพงผมแบ่งปันแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วครับรุ่นพิเศษปีหนึ่งสี่นะครับนี่ นะฮะนะฮะดูดูนะฮะ เนี่ยฮะ หูเหรียญสวยเลยฮะนี่เป็นเหรียญสวยนะครับเป็นเหรียญสวย นะฮะสายหลวงพ่อเพิ่ม ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับนะฮะ เอากลับบ้านเถอะครับผมเจอในในพิจิตรผมก็ซื้อเรื่อยแล้วก็ส่งไป ให้พวกพวกกันนะฮะ เรื่อยเลย นะฮะพระแท้นะครับรับประกันพระแท้ แล้วก็อันนี้นะครับนี่ นี่ฮะ เป็นพิรอดแขนหลวงพ่อโชตินะครับวัดตโน <coughs> นี่ ทำจากเอ่อผ้าห่อศพนะครับเนี่ยแล้วก็ลงรักนะฮะ ผ้าห่อศพนะฮะผ้าดิบผ้าห่อศพลงรักนะครับอันนี้ก็เป็นแท้ดูง่ายนะครับไม่ต้องห่วงนะเป็นพิรอดแขนที่อันนี้ใส่ได้ด้วยนะครับเนี่ย กันสารพัดกันเลยฮะนี่ กระสุนมีดปืนไม่ได้กินแน่นอนครับนี่สายพิรอดเนี่ยท่านจะจานจานจานแล้วก็ม้วนทีหลังนะครับจานเต็มแน่นอนผมท้าให้ขี้เลยฮะไม่มีจานส่งมาขายคืนผมนะฮะอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบวัดชนแดนเป็นเชือกป่านนะครับนี่เป็นเชือกป่านแท้นะป่านเส้นเล็กนะครับอันนี้ค่อยๆดูนะเนี่ยฮะเป็นป่านเนี่ยจะเป็นยุคต้นนะครับก่อนปีสองพันห้าร้อยนะฮะอันนี้ไม่ยัดสำนักนะครับเนี่ย นี่เป็นป่านยุคต้นนะครับป่านยุคต้นๆเลย นะฮะเป็นป่านยุคต้นนะ นี่ถ้าลงรักนะครับรักแดงรักดำหน่อยนะ ดอกนี้นะ คุยกันไม่รู้เรื่องนะฮะ หลายหมื่นนะฮะ พอไม่ลงรักปุ๊บเนี่ย ราคาจะโหลดลงมาเหลือหลักหลักหลักพันเองนะฮะ เนี่ยฮะนี่เห็นไหมฮะแต่เป็นเชือกป่านดูฮะ นี่ฮะทุบหัวท้ายอย่างนี้มาตรฐานเลยนะฮะไม่มีที่ไหนครับมีหลวงพ่อทบที่เดียวนะครับ นะฮะนี่ฮะ นี่ฮะหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ ทุบหัวทุบท้ายนี่ฮะพับหัวท้ายนี่ฮะ นี่ ดูนะฮะ อยากย่ายใยแมงมุมเต็มอยู่เลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยดูง่ายนะครับดูง่ายนะฮะเป็นป่าน เป็นเชือกป่านนะครับเป็นเชือกป่านป่านเส้นเล็กเนาะมา เนี่ยมา นี่ดูง่ายอันนี้หนึ่งนิ้วสองประมาณสองนิ้วครึ่งถึงสามนิ้วนะครับขนาดกำลังดีเลยมวนบุหรี่เนาะ ขนาดมวนบุหรี่นะฮะ แล้วก็ไหนอีกอ่ะอันนี้เป็นสมเด็จพระนเรศวรนะฮะหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับอันนี้ไม่ต้องออกจากถุงแล้วกันซีน ซีนไว้อย่างดีแล้ว นะฮะประกันแท้ให้ทุกเม็ดนะครับนะมีประมาณ สิบเม็ดได้มั้งครับเนี่ย เนี่ย มานะฮะประมาณสิบเม็ดสวยๆแดงๆทั้งนั้นเลย นะฮะมา เนี่ยฮะสวยๆแดงๆทั้งนั้นเลย สร้างปีสี่สอง สี่สามนะครับหลวงปู่หมุนหลวงปู่หงเป็นเอ่อผู้ปลุกเสกนะฮะแล้วก็ มานี่หลายๆคนน่าจะติดตามสองเหรียญนี้ <laughs> อันนี้เป็นเหรียญไข่ปลาเล็กนะครับปีศูนย์สองอันนี้สร้างในรุ่นสองนะครับสภาพก็สภาพใช้นะครับแต่หลวงปู่ หลวงพ่อทวดเนี่ยใช้เถอะครับสภาพไหนก็ใช้ได้นะฮะจัดเป็นพระที่แคล้วคลาดเป็นพระนิรันตรายอันดับต้นๆของประเทศไทยเราเลยก็ว่าได้นะฮะ นี่นะครับนี่มาบ้านนี้เนี่ยมีแต่พระส่วนมากพระใช้ศึกทั้งนั้นเลย สุโขทัยนี่ นี่ นี่นี่นี่ลูกค้าผมคนนี้เนี่ยโอ้โห ไม่มีอะไรที่แบบสวยๆกิ๊บๆเลยนะบ้านเนี้ย <laughs> เออมีหลวงปู่ศรีนี่แหละ ท่านไม่ได้ใช้ ห่อผ้าไว้ก็เลยสวยหน่อย เนี่ยฮะปีศูนย์สองนะครับ นี่สวยๆเล่นแพงมากนะครับสภาพนี้ผมเอาไม่แพงนะ คุยกันได้นะครับผมผมเอาเบาๆเลยนะครับมา นี่ สำหรับท่านที่ชอบใจองค์ไหนแคปเลยครับแคปหน้าจอในขณะที่ท่านดูวิดีโออยู่นะครับแล้วก็ส่งมาถามผมทางไลน์ได้เลย ศูนย์ แปด สาม ห้า เก้า สาม หก สอง แปด เจ็ด นะฮะ แล้วองค์นี้นี่นะครับนี่อันนี้เป็นรุ่นไหนนะเดี๋ยว อันนี้เป็นปีนะนะปีศูนย์สี่รุ่นสามปีศูนย์สี่นะครับนะฮะรุ่นสามปีศูนย์สี่บล็อกไม้ม้วนนะครับนี่ กลุ่มคำว่าให้เนี่ยไม้ม้วนนะฮะอันนี้ก็แท้ดูง่ายนะครับแท้มาตรฐานนะนะฮะช้างเนี่ยขนาดสึกยังเป็นมองเห็นเป็นช้างเลย เก๋เนี่ยจะไม่มีลักษณะนี้นะครับเนี่ยช้างจะไม่ค่อยเป็นแบบนี้จะเบอร์เบอร์นะครับนี่ ดูแขนดูกล้ามนะฮะดูแขนดูหน้าตาหลวงปู่ทวด นะฮะอันนี้ดูง่ายนะครับดูง่ายดูง่ายมา นี่หลวงปู่ทวดเนี่ยผมได้มาไม่เคยเหลือหรอก ไปหมดนะฮะนี่นะฮะ ไม่ต้องส่องอะไรฮะแต่เป็นว่าเนี่ยขนาดสึกแค่ไหนเนี่ยในตาท่านก็ยังดูคมอยู่ เห็นไหมฮะเห็นไหม นี่ มา มานี่เห็นไหมครับ อันนี้ดูง่ายนะครับเป็นพระแท้ดูง่ายดูง่ายทั้งคู่ นะครับเนี่ย เห็นไหมฮะเห็นไหม เออดูง่ายทั้งคู่เห็นไหมฮะ นี่เห็นไหมฮะ มาหมดแล้ววันนี้ นะครับ โอ้โหบ้านนี้นี่สุโขทัยนี่โอ้ยยังยังยังผมลืมไปเลยอันนี้ผมซีนไว้เห็นไหมครับมันแตก นะฮะนี่มันแตก เป็นปิดตาวัดสะพานสูงนะครับเนี่ย ทำไมถึงผมได้รู้จักบ้านนี้เจ้าของบ้านนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ย พี่ท่านเนี้ย เขามาขายพระที่ขนส่งพิจิตรนะครับเป็นนัดขนส่งวันเสาร์นะครับ ผมก็ได้ซื้อพระปิดตาเขาไว้หนึ่งองค์ซื้อไว้ ในราคาหลักร้อยเนี่ยฮะ หลักร้อยแล้วก็ได้ขายให้ลูกค้าไป ใน YouTube เนี่ยพันกว่าบาท ขายลูกค้าไปพันกว่าบาท นะฮะเป็นพิมพ์คล้ายๆกันนะฮะแล้วก็แตกเหมือนกัน แล้วปรากฏว่า ผมก็ขายวัดดวงผมบอกตรงเลยผมขายวัดดวง นะผมผมขายวัดดวง เดี๋ยวทีนี้ ลูกค้าเนี่ยผมจะให้ดู นี่เห็นไหมองค์นี้แหละครับเนี่ยผมขายลูกค้าไป นี่เห็นไหมฮะ แตกเหมือนกันนะฮะพิมพ์เดียวกันนะฮะแต่แตกเหมือนกันร้อยล้านเหมือนกันเลย นะฮะ นี่ฮะ นี่นี่เห็นไหมครับ ผมลูกค้าขายไปหลักพันต้นๆเองนะฮะเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะสภาพ สภาพองค์องค์ที่ผมได้มาใหม่เนี่ยจะดีกว่าอีก นี่ เห็นไหมฮะ นี่ แล้วปรากฏว่า ลูกค้าไปออกบัตรครับ นี่เห็นไหมฮะ แท้ด้วยเห็นไหมฮะ ที่แท้นะฮะ ออกบัตรสมาคมนะครับ นี่ นี่ ลูกค้าท่วมเลย สบายเลยนะครับ นี่ ลูกค้าขายไปแต่มันแตกนะครับ ถ้าไม่แตกก็หลักหลายหมื่น หลักหมื่นอยู่ ลูกค้าขายไปได้กันได้กำไรประมาณหกเจ็ดพันแหละ ผมก็ดีใจกับลูกค้าด้วยนะครับ ผมก็เลย <coughs> เจอเขาอีก นี่เดี๋ยวผมให้ดู ผมไม่ได้โม้นะ นี่นี่ฮะ เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ นี่ ตั้งแต่เมษาแล้วเนี่ย เห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะ พอทองสุกเนี่ย นี่วัดสะพานสูงแท้นะครับ นี่ออกบัตร ลูกค้าส่งมาให้ผมดู ผมก็ตกใจ เออ แท้จริง <laughs> ตอนนั้นเขาถามผมก็ยังไม่รู้เลยเป็นหลวงพ่ออะไรอ่ะ ผมก็ขายไป เดี๋ยวมา เดี๋ยวแกะให้ดู เดี๋ยวจะหาว่า ปิดบังซ่อนเร้น รอยแผล รอยแตก รอยลาน ไม่ใช่เลยนะครับผม นี่ ผมได้มาไงขายงั้นไม่มีบิ้วครับ ไม่มีบิ้ว ผมพ่อค้าครับ ผมนี่ องค์นี้เนี่ย พอขายองค์นั้นไปปุ๊บ ผมก็ถามเขาว่าปิดตาแบบนี้มีอีกไหม เขาก็บอกมี แต่มันส่วนมากมันจะแตกหมด สวยๆเขามีองค์หนึ่งเขาก็ไม่ได้ขาย องค์เนี้ยฮะ แตก เนี่ยผมจะ เนี่ยเนี่ยฮะ นี่แตก แตกจากบนลงมาล่างเลยนะฮะ นี่เห็นไหมครับ นี่ นี่ฮะ นี่ฮะ แตกครับ แตก นี่ฮะ นี่ เป็นรอยลานนะครับ รอยแตก เพราะเนื้อไม่ประสาน ส่วนมาก ในกลุ่มอ่ะ ผมเห็นเขาก็มีแต่ เนี่ย แตกๆ ส่วนมากจะแตกแบบนี้ฮะ เนี่ยฮะ ผมเอาหลักพันแล้วกัน สวยๆหลายหมื่น สวยๆแพงมากครับ มา เนี่ย แท้ครับ ที่มาเดียวกัน บ้านเดียวกัน ผมตามไปซื้อด้วยความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราขายตกควายไปแล้วอ่ะ เราก็เลยตาม ตามไปซื้อกับเขาอีกเนี่ย เขาก็มี นี่ เห็นไหมฮะ นี่ เอาไปใช้ได้เลยเนี่ย พระแบบแนวโห พระปิดตา วัดสะพานสูง หลวงพ่อเอี่ยมนี่ องค์ปู่เอี่ยมเนี่ยราคาเป็นล้านนะ นี่ เอาเอาพ่อทอง เอาพ่อสุกไปใช้ก่อนเลยนะฮะ ไม่ธรรมดานะครับ ปิดตาสายนี้ไม่ธรรมดานะ ผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับ อันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ ในวงการพระปิดตานะ วัดสะพานสูงเนี่ย นี่เห็นไหมฮะ อันนี้ดูง่ายนะครับ ดูง่ายนะฮะ นี่นะฮะ ที่มาอย่างนี้แล้วก็เคยได้มาแบบนี้แล้วผมจะไปออกบัตรให้เสียตังค์อีกทำไมเจ็ดร้อยเนาะ ค่าไปเอาอีก แล้วต้องไปเอาเองด้วยบัตรอ่ะ <laughs> ผมมั่นใจอันนี้องค์นี้เอาเป็นว่าถ้าไม่มีใครเอาผมจะเอาไว้ใช้ เอาไว้ติดหน้ารถแล้วกันครับ เอาไว้ห้อย นี่ นี่ฮะ แท้ดูง่ายครับ นี่ องค์นี้ผมภูมิใจนำเสนอมากเลย สะใจตัวเองฮะ ขายหลุดไปตอนนั้น <laughs> นี่แหละ คนที่ซื้อผมไปในตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็น น่าจะได้ดูผม อี พี เนี้ย แต่บอกก่อนว่าพันกว่าบาทในวันนั้นไม่มีแล้วนะ <laughs> หยอกหยอก คุยกันได้คุยกันได้ครับ นี่เห็นไหมฮะ ดูง่าย ดูง่ายไหมครับ สำหรับคนที่จะเอาไว้ใช้นี่ครับ ตอบโจทย์ได้เลยองค์เนี้ยครับ มาจบหมดแล้วฮะ ผมคุยง่ายสบายใจครับ น้ำเสียงก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนเด็กหนุ่มบ้านนอกนะฮะ พูดผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะครับ ผมไม่มีอะไรนะครับ ผมเป็นคนง่ายๆสบายๆนะฮะ ไม่มีอะไรคำพูดบางทีก็พูดจาดีบ้างไม่ดีบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ใจผมดีนะ <laughs> ใครรู้จักผมแล้วจะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ต่อจาก อี พี ที่แล้วนะ ถ่ายไม่หมดครับ เวลาน้อยด้วยก็เลยทำเป็นสอง อี พี ไปเลยนะครับ อี พี พิจิตร แต่หน้าพระเนี่ยเหมามาจากสุโขทัยเหมือนกันนะครับ บ้านเดียวกัน เฮ้ย เหมือนผมลืมองค์นี้เลย ผมได้บอกไหม ผมได้ไลฟ์ไหมเมื่อกี้ อันนี้เป็นหลวงพ่อขวัญวัดบ้านไร่นะครับ เป็นหัวไม้ขีดรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรก ถ้ารุ่นสองจะเนี่ยจะไม่อุดนะครับ ตูดจะไม่มีอุดอย่างนี้นะ เห็นเห็นตูดอุดไหม อันนี้รุ่นแรกนะครับ เล่นกันสากลนะ สองสามพันนะครับถ้าตูดอุดเล่นกันสองสามร้อยเลย ถ้าตูดไม่อุดอะเล่นกันสองสามร้อยนะครับ ลักษณะคนละแบบ ใครมีส่งมาขายผมได้นะฮะ นี่หัวไม้ขีดหลวงพ่อขวัญรุ่นแรกวัดบ้านไร่นะฮะ มาจบดีกว่า จบ อี พี ดีกว่า <laughs> ไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับ ขอกราบขอบพระคุณเลยนะครับ พี่ๆที่คอยติดตามนะฮะ คอยให้กำลังใจ คอยถามไถ่ ผมไม่ได้ลง อี พี ไปสัก สองสาม วัน โอ้โห มีคนโทรมาเป็นยังไง ไม่สบายหรือเปล่า อะไรเงี้ย โอ้โห ผมดีใจมาก บางทีวางโทรศัพท์ไปผมน้ำตาผมไหลเลย บางทีผมขับรถอยู่ คือแบบ โอ้โห เรามีคนติดตามเรา คอยเฝ้าดูเราถึงขนาดนี้ คือผมจากคนที่ไม่มีอะไรอะฮะ แล้วก็เริ่มมาจาก เอ่อ เป็น เป็น เป็นคนขาหาเช้ากินค่ำ หาผ้าย่อยมาขายนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ย แล้วมาถึงจุดจุดนี้ฮะ ที่มีลูกค้าคอย support อย่างเงี้ย ผมดีใจ ซาบซึ้งมากๆนะครับ ขอกราบขอบพระคุณเลยนะครับ ขอกราบจากใจเลยนะฮะ ก็พบกัน อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวจะมีสิ่งดีๆ มามอบให้กับลูกค้าผู้มีอุปการะคุณกับผมเรื่อยๆนะครับ ผมสัญญานะฮะ จะไม่ทำให้ทุกท่านผิดหวังครับผม สวัสดีครับ